สวัสดีครับ หนุ่มหล่อหน้าตี๋ตาตี่กินโชว์ วันนี้ข้าวมันไก่นะ ข้าวมันไก่ต้ม ถือว่าเป็นการเทสใหม่แล้วกัน อืม ปุ๊ด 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 ถ้วยน้อยมันไม่มีขี้เกียจเตรียมนะ ก็เลย นี่แหละ ราดเลย แต่วันนี้น้ำซุปแคบหมูนะวันนี้ นี่ ปั๊บ โอ้โห ฟังเสียงเป็นไง แคบหมูออกเค็มนิดๆนะ พอดีอะกินกับข้าว ข้าวมันไก่แต่น้ำซุปแคบหมู เข้ากันนะครับ อืม เป็นไงเสียงชัดไหมครับ เสียงชัดไหมครับ ไม่ชัดบอกชัดเนาะ ข้าวมันไก่นี่นานแล้วเหมือนกันนะ ที่ไม่ได้มาแบบนั่งกินด้วยกันเนาะ ฟังเสียง ผมว่าผมวางผิดทิศนะ อ่า เป็นไง เสกมาแล้ว เมื่อกี้วางผิดทิศ น้ำซุปร้อนๆโล่งๆ วันนั้นไปเจอ เอฟ ซี เอฟ ซี บอกว่าพี่ไลฟ์สดมั่งสิ โอ้โห เราก็ไม่ค่อยกล้าเลย เวลาด้นสดเรามันพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่อง มันลิ้นมันพันกัน อีกอย่างก็ มันไม่รู้จะพูดอะไร ปกติก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้วนะ ถ้าอยู่คนเดียวอ่ะผม พูด ชอบแบบ ทำอะไรคนเดียวอะไรประมาณนี้ น้องแฮเป็น introvert แล้วอะ แต่ก็อยากลองเหมือนกันนะ อยากลองแบบ ไลฟ์สดลองแบบพูดคุยกับคนที่เราไม่เคยไม่เคยคุยด้วยอะไรเงี้ย น่าจะตื่นเต้นดี ไม่รู้เขาจะพูดอะไร ไม่รู้เขาจะคิดอะไรเนาะ ที่สำคัญเลยมันคือ เรื่องของ มันนี่ น้ำจิ้มมันจะน้อยไปหน่อยครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะ รีวิวกับข้าวที่ทำงาน ที่สุรินทร์ ผมว่าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ใช้ได้เลยอะ เพราะว่า เราทำกันเองนะครับ แต่ไม่ได้ผมทำนะ พวกพี่พวกอะไรทำ ผมเป็นแค่ ผู้ช่วย ลูกมือ ล้างจานหุงข้าวประมาณนั้น ล้างจานหุงข้าวก็แทบทุกวัน ดีเหมือนกันนะล้างจานมันทำให้เราแบบมีสมาธิเหมือนแบบมือเราเย็นแล้วมัน ถูไปวนไปคิดอะไรไปนะ ไม่ยากฝีมือทำกับข้าวเรามัน ยังไม่เข้าขั้น ก็พอทำกินเองได้นะครับคนเดียว ถ้าไปทำให้คนอื่นกินเดี๋ยวรสชาติมันไม่ถูกปากเดี๋ยว เดี๋ยวมีคำพูดมาเดี๋ยวน้อยใจ เช้านี้ใครกินข้าวมันไก่เหมือนกันบ้างครับ กินข้าวมันไก่เหมือนกันยกมือเลย มีใครดูไปด้วยกินไปด้วยไหม อยากรู้ความรู้สึกมันเป็นยังไงเหมือนกันนะ บางทีผมกินข้าวข้างนอกที่มันแบบไม่ค่อยอยากกินผมก็ดูคลิปเหมือนกันนะ ดูคลิปกิน แต่ไม่ดูช่องตัวเองนะ ดูช่องตัวเองมันเหมือนแบบ มันยิ้มมาดิ มันไม่กินอ่ะ เหมือนมันขำตัวเองอ่ะ อืม ดูตัวเองแล้วตลก แบบมันพูดอะไรคนเดียววะ มันประมาณนั้น วันไหนไม่รู้จะพูดอะไรก็ไม่พูดเลย สวัสดีแล้วก็กินเลย พอกินเสร็จก็สวัสดีครับ ลากันเลยแค่นั้นเนี่ย วันนี้หมดเฉย ตั้งตอนเช้าเนี่ย เมื่อกี้ไป ออกกำลังมา มันก็เลยแบบ ใช้พลังงานไปแล้วบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็เลยกินข้าวได้เยอะ นี่จัดไปสองชุดเลยนะครับ โอเค แล้วก็น้ำซุปแคบหมูจัดให้แล้ว แคบหมูอาจจะชิ้นเล็กไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ใครกินข้าวมันไก่เหมือนกันก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ว่ารสชาติเป็นไงอร่อยไหม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะรีวิวกับข้าวที่ ที่ทำงานนะครับ โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ